สนับสนุนโดย MITSUBISHI TRITON RALLIART ปลุกตำนานจิตวิญญาณแห่งชัยชนะ ส่งต่อ DNA สายเลือดแชมป์เทคโนโลยีจากสนามแข่งจุดเริ่มต้นการขับขี่ที่เร้าใจ
การได้โอกาสสัมผัสกับรางวัลอันทรงเกียรติอย่างบัลลงดอร์หรือว่าลูกบอลทองคำเนี่ยนับเป็นความใฝ่ฝันของนักฟุตบอลทุกคนนะครับแน่นอนว่าในพิธีประจำปี 2021 นี้จะมีเพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นที่เป็นผู้สมหวังและท้ายที่สุดมันตกเป็นของเลโอเนล Messi ในเหล่าบรรดาผู้ที่ต้องพบเจอกับความผิดหวังจะถามว่าใครคือคนที่ชอกช้ำและปวดใจที่สุดก็คงต้องยกให้โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ยอดดาวยิงทีมชาติโปแลนด์จากสังกัดบาเยิร์นมิวนิกครับเหตุผลหลักๆมันก็มาจากการสร้างโปรไฟล์เอาไว้อย่างยอดเยี่ยมเมื่อฤดูกาล 2019 ถึง 2020 ที่ระเบิดสกอร์ไปแบบกระจุยกระจายที่ 55 ประตู นับเป็นสถิติที่เหนือกว่าเลโอเนล Messi และคริสเตียโน Ronaldo แบบขาดลอยในชนิดที่ทิ้งไม่เห็นฝุ่นเลยทีเดียวครับในแง่ของความสำเร็จเลวานดอฟสกี้ก็ยังเป็นกุญแจส่วนสำคัญที่ช่วยให้เสือใต้ได้เถลิงบัลลังก์ทริปเปิลแชมป์อย่างยิ่งใหญ่ทั้งบุนเดสลีกาเดเบโพคาและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไหนจะมีแชมป์ยูฟ่าซุปเปอร์คัพกับสโมสรโลกติดไม้ติดมือมาอีกต่างหากในช่วงซัมเมอร์ปีนั้นนะครับแน่นอนนะครับว่าถ้าเอาเรื่องของผลงานส่วนตัวในปีนั้นมาบวกกับเรื่องของความสำเร็จไม่มีใครที่เหมาะสมกับรางวัลบัลลงดอร์มากกว่าผู้ชายคนนี้อีกแล้วแต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันมันก็เกิดขึ้นในฤดูกาลที่ดีที่สุดในเส้นทางอาชีพค้าแข้งของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับนั่นคือการประกาศยกเลิกพิธีมอบรางวัลบัลลงดอร์ประจำปี 2020 โดยทางฟรองก์ฟุตบอลได้เหตุผลกับการตัดสินใจครั้งนี้ว่าหลักๆก็มาจากผลกระทบจากวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่ส่งผลต่อผู้คนทั้งโลกนะครับนับตั้งแต่รางวัลบัลลงดอร์ได้ถือกำเนิดขึ้นครั้งแรกเมื่อปี 1956 ไม่ว่าโลกของลูกหนังจะเจอปัญหาที่หนักหนาสาหัสขนาดไหนพิธีดังกล่าวไม่เคยถูกสั่งยกเลิกไปและครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกครับมันก็เลยมีเครื่องหมายคำถามเกิดขึ้นมากมายจากการตัดสินใจของฟองฟุตบอลว่ามันยุติธรรมหรือเปล่ามันแฟร์แล้วไหมเอาเข้าจริงเป็นเรื่องที่มองได้หลายมุมมากๆนะครับบางคนก็มองว่ามันไม่แฟร์สำหรับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้เพราะในเมื่อผลงานมันเด่นชัดเกินชาวบ้านขนาดนี้เนี่ยมันก็สมควรหรือเปล่าที่รางวัลนี้ต้องตกเป็นของเขาส่วนบางคนครับก็มองว่าการตัดสินใจยกเลิกพิธีดังกล่าวไปเพื่อให้เกิดความยุติธรรมสำหรับฟุตบอลในหลายๆประเทศเพราะอย่างที่ทราบกันนะครับว่าก็มีหลายลีกครับที่แข่งกันไม่จบก็เลยทำให้นักเตะหลายคนไม่ได้โอกาสสร้างผลงานของตัวเองได้มากพอครับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้เคยกล่าวถึงเรื่องนี้นะครับว่าที่จริงแล้วรางวัลบัลลงดอร์มันมีความหมายมากสำหรับผมมันทำให้ผมรู้สึกภาคภูมิใจสุดๆถ้าคุณพิจารณาถึงทุกสิ่งที่ผมทำได้ในปีนี้และปีก่อนซึ่งเป็นปีที่พิธีมอบรางวัลถูกยกเลิกไปคุณคงเห็นแล้วว่าผมคว้าแชมป์ได้มากมายทำประตูได้เป็นกอบเป็นกำถ้าผมได้รางวัลนี้มันก็จะเป็นสิ่งที่มีความหมายมากๆผมได้ทั้งแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซูเปอร์คัพสโมสรโลกและยังทำลายสถิติของแกรดมุลเลอร์ที่กดไปถึง 41 ประตูกับการเล่นในบุนเดสลีกาได้อีกด้วยมันเป็นเรื่องที่น่าประทับใจมากๆซึ่งมันก็ทำให้ผมทั้งภาคภูมิใจและมีความสุขสุดๆทุกคนรู้ดีว่าที่ผ่านมาผมทำอะไรไปบ้างและก็รู้ว่าผมยังสามารถทำอะไรได้อีกความสำเร็จที่ผมทำได้มันสามารถตอบคำถามนี้ได้ดีเลยนะครับเพราะตลอด2ปีที่ผ่านมาสิ่งที่ผมทำมันไม่ได้เป็นเพียงแค่ความยอดเยี่ยมของผมเท่านั้นแต่เป็นความสำเร็จที่สุดยอดสำหรับนักฟุตบอลทุกคนในประวัติศาสตร์ด้วย นี่คือสิ่งที่เลวานดอฟสกี้รู้สึกและเอ่ยมันออกมานะครับในฤดูกาล 2020 ถึง 2021 โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ยังคงรักษามาตรฐานเรื่องฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมได้เป็นอย่างดี แรงดีไม่มีตก พี่เขายิงประตูได้มากมายครับ ยิงได้ถึง 41 ประตู บนเวทีบุนเดสลีกาเยอรมัน ทำลายสถิติดาวซัลโวสูงสุดต่อ1ซีซั่นของแกรดมุลเลอร์ มันยังทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นผู้ครองรางวัล European Golden Shoe หรือดาวซัลโวของทวีปยุโรปอีกต่างหากนะครับ ผลงานของโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ยังเป็นสิ่งที่จับต้องได้ด้วยฟอร์มส่วนตัวที่สุดปัง รวมไปถึงแชมป์บุนเดสลีกากับบาเยิร์นมิวนิกชื่อของเขายังถูกมองว่าเป็นหนึ่งในตัวเต็งที่จะคว้ารางวัลบัลลงดอร์ในปีนี้ไปครอง อย่างไรก็ตามครับ สิ่งที่เป็นปัญหาและทำให้ผู้ชายคนนี้ไปไม่ถึงฝั่งฝันกับการครอบครองรางวัลลูกบอลทองคำก็คือทัวร์นาเมนต์ระดับเมเจอร์ครับเมื่อเรื่องของความสำเร็จระดับชาติถูกนำมาเป็นหนึ่งในเกณฑ์การตัดสินสำหรับผู้ชนะบัลลงดอร์เมื่อเทียบกับตัวเต็งคนอื่นๆแล้วนั้นเลวานดอฟสกี้คือคนที่เป็นรองกว่าใครเพื่อนเลยครับ ยิ่งเมื่อเทียบกับเลโอเนล Messi ที่มีโปรไฟล์พอๆกันเนี่ยนะครับถึงว่า Messi จะมีแค่แชมป์โกปาเดเรกับบาร์เซโลนาแต่การพาทีมชาติอาร์เจนตินาทะยานชูถ้วยโคปาอเมริกาอย่างยิ่งใหญ่ก็ทำให้พี่แกกลายเป็นผู้เล่นที่มีโอกาสมากกว่าเลวานดอฟสกี้ในทันทีทันใดเลยแหละครับ โปแลนด์อาจได้ชื่อว่าเป็นชาติที่แกร่งนะครับมีนักเตะชื่อดังอยู่มากมายแต่ถ้าวัดกันในเรื่องของชื่อชั้นและศักยภาพทีมก็ยังสู้กับพวกชาติระดับหัวแถวอย่างอังกฤษอิตาลีสเปนฝรั่งเศสและอีกมากมายไม่ได้ถึงเลวานดอฟสกี้จะได้รับการยกย่องว่าเป็นกองหน้าเบอร์ 9 ที่เก่งที่สุดในโลกหรือเป็นนักเตะที่ world class ขนาดไหนก็ตามเขาไม่สามารถแบกทีมไปไกลจนถึงฝั่งฝันได้และนี่คือข้อผิดพลาดเพียงจุดเดียวในปีนี้ที่มีทัวร์นาเมนต์ระดับเมเจอร์ครับ อดีตอาจทำให้คุณเจ็บปวดนะครับแต่คุณสามารถเลือกได้ว่าจะวิ่งหนีหรือเรียนรู้จากมันไม่ว่าจะเจ็บปวดแค่ไหนจงเชิดหน้าขึ้นและก้าวต่อไปความผิดหวังจะเป็นแรงผลักดันชั้นดีถึงปีนี้จะพลาดไปครับแต่ปีหน้าก็ไม่แน่เหมือนกันเพราะถ้าเอาผู้เล่นที่เป็นตัวเต็งทั้งหมดในบัลลงดอร์ปีนี้มาเทียบฟอร์มกันแบบปอนด์ต่อปอนด์แล้วก็เขาบอกเลยนะครับว่าโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ก็ยังคงเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดณเวลานี้ผลงานกำลังร้อนแรงสุดๆครับกับการซัดไป 25 ประตูจากการลงเล่นให้กับบาเยิร์นมิวนิก ด้วยสิ่งที่เป็นและสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้ขอบอกเลยนะครับว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้และไม่มีอะไรที่อยู่ไกลเกินฝันสำหรับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้กับรางวัล Striker of the Year ซึ่งเป็นเครื่องยืนยันการันตีว่าในปีหน้าเขาจะกลับมายืนบนเวทีแห่งนี้อย่างแน่นอนหลายๆคนเองก็อยากเห็นพี่แกได้รางวัลบัลลงดอร์สักครั้งในชีวิตเหมือนกันใช่ไหมครับเพราะว่านั่นคือรางวัลที่คู่ควรกับทุกๆสิ่งที่เขาสร้างมาสู้ต่อไปโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้
สนับสนุนโดย MITSUBISHI TRITON RALLIART ปลุกตำนานจิตวิญญาณแห่งชัยชนะ ส่งต่อ DNA สายเลือดแชมป์เทคโนโลยีจากสนามแข่งจุดเริ่มต้นการขับขี่ที่เร้าใจ